บักจ่อยมาแล้ว มาแล้วจ้า ภาพยนตร์วัยรุ่นนักรักอย่างบักจ่อย สแว็กแก๊ก เรื่องราวความรักและความฝันของเด็กมัธยมปลายสุดเนิร์ดที่ได้เอิร์ธอติคุณ มาถ่ายทอดบทบาทในครั้งนี้ แค่ลุคภายนอกก็บอกเลยว่าผ่านฉลุย หลายๆ คนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาของหนุ่มเอิร์ธอติคุณมาบ้างแล้ว ทั้งบทบาทการเป็นนักแสดงที่ได้ฝากผลงานผ่านภาพยนตร์โฆษณา มิวสิกวิดีโอ ภาพยนตร์ และซีรีส์อีกมากมาย แต่ถ้าหากจะพูดถึงซีรีส์ที่ทำให้คนเริ่มรู้จักตัวตนของหนุ่มเอิร์ธมากขึ้นแล้วก็ คงหนีไม่พ้นบทบาทของสมพงษ์หนุ่มแว่นผู้เป็นมิตร จากซีรีส์สุดฮอตฮอร์โมนวัยว้าวุ่น และในปีนี้หนุ่มเอิร์ธอติคุณจะกลับมาเซอร์ไพรส์คนดูในบทบาทของบักจ่อย หรือพรชัย ในภาพยนตร์เรื่องบักจ่อย สแว็กแก๊กที่เรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกของหนุ่มเอิร์ธที่ได้พูดภาษาอีสานลงจอ
ไหวจั่งใดครับ เฮ็ดหนังสือลูกนำ เตรียมสอบเข้าวิศวะนำ เฮ็ดสองอย่างบ่ไหวดอกครับครู
และที่สำคัญยังเป็นครั้งแรกในบทของพระเอกอีกด้วยนะจ๊ะ
อุ้ยไม่กล้าเรียกว่าพระเอกเรียกแล้วก็เขินแต่ว่า <laughs> ได้รับบทนำขนาดนี้เรื่องแรกแล้วกันครับตัวละครพรชัยก็จะเป็นเด็กเนิร์ดที่เรียนเก่งอยากเข้าวิศวะคิดว่าการได้เข้าวิศวะมันจะทำให้ชีวิตแบบโชติช่วงมันก็เลยจะสนใจแต่เรื่องการเรียนไม่ได้สนใจเรื่องอื่นเลยสนใจแต่ตัวเองแต่ว่ามันก็จะได้ค้นพบระหว่างทางว่าการมีความรักได้เจอมิตรภาพได้ได้เรียนรู้อะไรไป เยอะเลยล่ะในในชีวิตมัธยมครับ
เจอกับหนุ่มเอิร์ธอติคุณในบทบาทของบักจ่อย ในภาพยนตร์วัยรุ่นคอมเมดี้อีสานสไตล์ได้เร็วๆนี้
ม่วนอีหลีเวหลีคักหลาย เบิ่งได้ที่ Monomax